เฮ้ย อะไรของน้องเนี่ยเลอะไปหมดแล้วเนี่ยเห็นไหม เฮ้ยน้อง รอบสองอะนะเว้ย อะไรวะเนี่ยเจ๊ลูกเจ๊เนี่ยกางเกงผมเนี่ยเลอะไปหมดแล้วเอาเท้ามาเช็ดทำไมเนี่ย
มีอะไรหรือเปล่าครับ
ทำบ้าอะไรของแกเนี่ยอยู่เฉยๆไม่ได้เหรอไม่กลัวโดนจับหรือไง ต้องขอโทษด้วยนะอย่าถือสาเด็กเลยนะจ๊ะพอดีลูกฉันสติไม่ดีนะจ๊ะแถมพูดไม่ได้ด้วย ยังไงก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ไปลุกขึ้น
เอาเฮ้ยเจ๊จะไปไหนเนี่ยกลับมารับผิดชอบก่อนเจ๊ โอ้ อะไรวะเนี่ย โอ้อะไรวะเนี่ยเลอะเทอะไปหมดเลยเนี่ย เฮ้ย ช่วยด้วยบ้านเลขที่ 60/1 ซอยสามัคคี เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
แกนะแกฉันอุตส่าห์ใจดีพาออกไปด้วยยังอุตส่าห์สร้างเรื่องอีกรู้ทั้งรู้ว่าตรงนั้นมีตำรวจอยากโดนจับหรือไงฮะ ไปเลยไปเรียกแม่แกมาทำกับข้าวเลยนะฉันหิวจะแย่อยู่แล้ว นางบิวตี้นะนางบิวตี้ อุตส่าห์ออกมาทำงานและยังจะสำออยอีก ฉันไม่น่าเอาพวกแกมาทำงานเลยภาระจริงๆ
แม่ แม่เป็นไงบ้างคะ
สโหน แม่ดีขึ้นแล้วลูก แล้วลูกเป็นไงบ้างลูกเหนื่อยบ้างไหม
วันนี้หนูปาเจอตาหลวงมา
ตาหลัว แล้ว ตาหลัวเขารู้มาว่าลูกเป็นตาด้าวอ่ะ
น่าจะมารู้เพราะหนูมาได้พูดอะไรเลยหนูแอบส่งจดหมายให้คนมาช่วยเราด้วยนะ
จบหมา หมายความว่าไง ลูกเขียนภาษาไทยได้เหรอ
มาได้หรอกหนูจะมาจากในละครแม่มาต้องห่วงนะเขาต้องมาช่วยเราแน่ๆหนูมาอยากอยู่บ้านหลังนี้แล้วก็มาอยากโดนตำรวจจับกะส่งประเทศเหมือนกัน
โหลูก
โอ๊ยใครมาเนี่ย
เดี๋ยวหนูปาดูให้เองค่ะ
เออไป
น้อง นี่น้องส่งจดหมายมาให้พี่ใช่ไหม น้องส่งมาทำไมอ่ะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นเหรอ นี่พี่มาช่วยนะ น้องมีอะไรให้พี่ช่วยน้องก็พูดมาเลยดีกว่าไม่ต้องกลัว
ถ้าพี่รู้แล้ว อย่าบอกเรื่องนี้กับตาหลวดนะคะ
ทำไมอ่ะ นี่น้องไม่ใช่คนไทยเหรอ
ค่ะ
งั้นน้องก็ค่อยๆเล่าให้พี่ฟัง พี่จะได้ช่วยได้ โอเคไหม
ใครมาเนี่ยหายไปซะนานเลยนะแก
พอดีมีโคมาถาทา แต่หนูพูดมารู้เรื่องเขาเลยงุนงิดและด่าหนู
ฉันบอกแกแล้วใช่ไหมว่าห้ามแกไปเจอใครอ่ะเกิดเขารู้ว่าแกเป็นต่างด้าวแล้วเอาไปแจ้งตำรวจแล้วจะทำยังไงฮะ
ขอโทษค่ะครูดี
จะไปไหนก็ไปเลยไป แล้วก็ไปบอกแม่แกนะว่าให้หายได้แล้วทำงานบ้านอยู่คนเดียวเนี่ยแกดูซิบ้านช่องอะไม่สะอาดเอาซะเลย ไป
ค่ะ
โอ้ยแชมพูอะไรเนี่ยทำไมฟองเยอะขนาดนี้เนี่ย โอ้ยแชมพูอะไรเนี่ย โอ้ยแชมพูหมดอายุหรือเปล่าเนี่ยทำไมล้างไม่หมดสักทีเนี่ย
ปล่อยนะปล่อยฉันนะ
แม่
สนโห
ไหนเพ่บอกว่าจะช่วยหนูไง แล้วจับแม่หนูทำไม ปล่อยนะ ปล่อยแม่หนูนะ
พี่ก็ช่วยอยู่นี่ไงแต่น้องต้องใจเย็นก่อนนะ เพราะว่าพี่ต้องทำตามขั้นตอนและหน้าที่ก่อน
นี่ เพ่เป็นตาหลวดเหรอ
ใช่ เนี่ยผู้หมวดทีส่วนลุงอ่ะจ่าม่อน
ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะปล่อยนะฉันอยากกลับบ้านตัวนี้ไม่ได้ฉันอยากได้ตังค์คืนไม่โค้ดเลยอ่ะปล่อยนะ
อีต่างด้าวแกใช่ไหมพาตำรวจมาจับฉันอะ
เปล่านะคะฉันไม่ได้พามาเลยนะคะ
ต้องเป็นเมื่อวานแน่ๆเลยใช่ไหมนางสโหน
ขอโทษค่ะหนูไม่รู้ว่าเขาเป็นตำรวจ
คุณดีคะคุณดีอย่าว่าลูกฉันเลยนะคะ พวกเราแค่ไม่ได้อยากอยู่ที่นี่เพราะว่าคุณดีไม่ทำใบอนุญาตให้พวกเราแถมยังไม่ได้ให้เงินเดือนฉันแล้วก็ทำร้ายร่างกายฉันอีก ฉันแค่สงสารตัวเองกับลูกนะคะ
เอาละเอาละพอพอพอ เดี๋ยวไปคุยกันต่อที่โรงพักกันดีกว่าครับ ส่วนคุณเนี่ยผมอนุญาตให้ไปแต่งตัวดีๆ เดี๋ยวจ่าพาเขาไปด้วยนะ
ปล่อยนะ สโน ปล่อยนะ นี่พวกเราจะต้องถูกจับส่งตัวกลับประเทศเหรอคะ
ไม่เอานะคะหนูไม่อยากกลับบ้านหนูอยากอยู่ที่นี่
เดี๋ยวพวกเธอใจเย็นก่อนนะฉันจะไม่ทำอะไรพวกเธอโดยที่ไม่สอบสวนก่อน
ใช่ พวกเราอ่ะต้องตรวจสอบก่อนว่าพวกเธอเข้ามายังไงและถูกปล่อยตัวแบบไหน
ไม่เป็นไร
จะเช็คอะไรมากมายพวกมันก็แค่ต่างด้าวเถื่อนที่แอบเข้ามาทำงานแบบผิดกฎหมายพูดมากอะไรอีก
นี่เจ๊พูดจาให้มันดีๆหน่อย เดี๋ยวฉันจะให้พวกเธอเล่าทุกอย่างให้ฉันฟังแล้วฉันจะหาทางช่วย ไหนเธอเล่าเรื่องของเธอมาสิ ว่าเธอเนี่ยมาทำงานที่นี่ได้ยังไง
มีคนแนะนำให้ฉันมาทำงานที่นี่ค่ะ ตอนแรกครูดีบอกฉันว่าครูดีจะออกใบอนุญาตให้ฉัน ฉันก็เลยพาลูกสาวของฉันมาด้วย แต่พอมาจริงๆแล้วก็ไม่ทำให้เลยค่ะ
แล้วเรื่องเงินเดือนล่ะ
เรื่องเงินเดือนฉันสองคนไม่ได้เงินเดือนค่ะ เธอให้แค่ข้าวพวกเรากิน พอฉันบอกจะลาออก เธอก็ขู่จะฟ้องตำรวจแล้วก็ลงมือทำร้ายร่างกายฉันค่ะ
แม่หนูโดนตีบ่อยมาก หนูเลยแอบเขียนส่งจดหมายมาให้พี่
ถ้าเป็นแบบนี้จริงนะก็ถือว่าพวกเธอเนี่ยเป็นเหยื่อการค้ามนุษย์เลยนะ เดี๋ยวฉันจะสืบเรื่องนี้ต่อเอง
ขอบคุณค่ะ
โอ๊ยโอ๊ยนี่อะไรเนี่ยฉันมีเส้นสายนะและฉันจะต้องออกไปจากที่นี่ให้ได้
เส้นสายของคุณก็ช่วยอะไรคุณไม่ได้หรอกคุณถูกตั้งข้อหากักขังหน่วงเหนี่ยวและใช้แรงงานผิดกฎหมาย
โอ๊ยฉันไม่ผิดนะ พวกมันต่างหากที่อยากจะมาทำงานที่บ้านฉันน่ะ
เดี๋ยวพูดกันต่อที่ศาลกันแล้วกัน ไปไป
เราติดต่อองค์กรช่วยเหลือแรงงานต่างด้าวไว้ให้แล้วนะนี่เลยเดี๋ยวพวกเขาเนี่ยจะช่วยดูเรื่องเอกสารและจะช่วยดูให้ว่าจะให้พวกเธอเนี่ยอยู่ที่นี่ได้อย่างถูกกฎหมายได้ยังไง
จริงเหรอคะ
อืม
ขอบคุณมากๆจริงๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ดีแล้วที่น้องเลือกขอความช่วยเหลือจากพี่ ไม่งั้นนะน้องกับแม่เนี่ยต้องถูกส่งกลับประเทศจริงๆแน่
เรามีโอกาสแล้วลูก
เชิญเลยครับ
โอ้ยนี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย ฉันไม่ผิดนะ
คุณมีสิทธิ์แก้ต่างในศาลทุกอย่างนะ แต่หลักฐานมันชัดเจนหมดแล้ว
ทั้งการใช้แรงงานต่างด้าวผิดกฎหมาย ไม่จ่ายค่าแรงทำร้ายร่างกายเขาอีก คุณน่ะผิดเต็มๆ ไป ไป